เฮ้ย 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 ใคร เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ดำ ไอ้ดำ
ไปเอาเด็กกันหมดแล้ว
ฮะ
พวกมันไปเอาเด็กกันหมดแล้ว
ไปเอาเด็ก สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกๆ ท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะ พี่ FC ก็วันนี้เนี่ยผมจะไปดูโจรป่าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้ผมมากับน้องหมา ไอ้ดำ ไอ้ดำ คือเดี๋ยวจะให้น้องดำเนี่ยไปเป็นเพื่อนผมนะพี่ FC ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมนะจะขอพี่ๆ FC นะคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามในการไปนั่งซุ่มดูโจรป่าครั้งนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าโจรป่าเนี่ยยังอยู่ที่นี่หรือเปล่านะ อันนี้ผมเองก็ไม่มั่นใจนะครับพี่ๆ FC ก็เลยตัดสินใจมาคนเดียวนะ มานั่งซุ่มดูโจรป่าเพียงลำพังนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปดูโจรป่ากันเลยดีกว่านะครับพี่ๆ FC ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเวลาผมลงคลิปอะไรเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเลยดีกว่าครับ ไป เจ้าดำก็อยู่นั่นนะ ไอ้ดำ มานี่ ไอ้ดำ ดำ ไป มากู ไอ้ดำ เบาๆ ไว้ ไอ้ดำเริ่มหาดมกลิ่นแล้วนะ ไอ้ดำเหมือนได้กลิ่นอะไรไม่รู้ มันวิ่งเอา ค่อยๆเดินตาม ไอ้ดำทำอะไรวะ ไม่เจออะไรวะ ใน EP นี้ผมก็จะมาขอซุ่มดูแค่โจรป่า ไอ้ดำเจออะไรไม่รู้นะ ตอนนี้ดำผมเจออะไรก็ไม่รู้นะ มานี่ดำ ไม่เจอใครเลยนะ แต่มีลางๆ คนเดินอยู่ เจอแล้ว เจอแล้ว เจอคนเดียว มันนั่งดูยาอยู่ ไอ้ดำก็ได้กินแล้วนะ เจอไอ้ดำเอาไปแล้วนะ เจอมันเปล่า มันนั่งดูดยาอยู่นะ มันทำอะไรไม่รู้ เจอคนเดียว เดี๋ยวจะอ้อมไปจับหลังมัน เฮ้ย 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 ใคร เฮ้ย เฮ้ย ใคร เฮ้ย เฮ้ย ใคร เฮ้ย เฮ้ย ใคร ใคร ฮะ ก่อนจ้า ฮะ ใคร ฮะ ฮะ ใคร ฮะ แรงมันเยอะมาก ชูชู ดำ ไอ้ดำ เฮ้ย ไอ้ดำ ขาผมโดนแทง ไอ้ดำมันไปไหนวะ จับไม่อยู่นะ พี่ FC เมื่อกี้ ไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย มันกำลังลอกฟอยล์เลยมั้งน่ะ มึงทำไร
อย่าเข้ามา
กูรู้นะพวกมึงทำอะไรกันอะ รู้มานานแล้วด้วย เจอไหม FC
มึงใคร
กูใครก็ได้ เฮ้ยเฮ้ย พวกมึงมีกี่คนกูรู้ ว่าเพื่อนมึงไปกี่คนแล้วด้วย เมื่อกี้ถ้ากูจับมึงได้มึงเสร็จถ้ากูมาสองคนนะ มึงโดนเมื่อกี้ อาวุธพวกมึงโดนยึดหมดแล้ว
ฮะ มึงใคร
เป็นหลอนยาเลย
ฮะ
กูเพื่อนมึงเองมึงจำกูไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่
ใช่กูเพื่อนมึง ที่เรานั่งดูดยาด้วยกันน่ะ กูต้องปลอม
กูเคยเห็นหน้ามึง
ใช่มึงตอนนี้มึงหลอนยาอยู่ มึงจำกูได้ยัง
ลอง เหี้ย
ที่เราไปจับเด็กวันนั้นน่ะ จำได้ยัง
จำไม่ได้
กูไง
มึงใคร
ที่เรานั่งดูดยาด้วยกันน่ะ
มึงใคร
จำได้เปล่า
จำไม่ได้
วันนั้นเรายังนั่งด้วยกันอยู่เลย
มึงชื่ออะไร
กูบอกไปมึงจำชื่อเราได้เปล่าตอนนี้มึงยังหลอนอยู่เลยเพื่อน
กูจำได้
จำได้ยัง
บอกชื่อกูมามึงชื่ออะไร
มึงจำกูได้ยัง
ฮะ
เรามีรหัสลับในกลุ่มอยู่
รหัสลับในกลุ่มคืออะไร
จำได้ยัง มึงตั้งสติก่อนเพื่อน ไปนั่งก่อน
นั่งอะไรใคร
คือผมจะแปลง
กูใส่ซื่อเปล่า
กูไม่ใช่ใส่สืบ คือจะปลอมแปลงเป็นเพื่อนมันนะเพื่อจะรวบตัวมันนะพี่ FC ตอนนี้ กูเพื่อนมึงไง ไปเพื่อน
ชื่ออะไร มึงเข้ามาใกล้กู ชื่ออะไร
มึงจำชื่อกูได้อยู่แล้ว กูไม่สำคัญหรือไงถึงมึงจำชื่อกูไม่ได้อะ ขนาดกูยังรู้เลยมึงชื่ออะไร
ชื่ออะไร มึงจำได้อะ
แต่กูไม่พูดไง เราเป็นเพื่อนกันเราจำกันได้อยู่แล้ว มึงอะจำกูได้เปล่า
จำไม่ได้
กูไม่สำคัญหรือไง
มึงใคร
ที่เรานั่งดูดยากันด้วยกันไง
วันไหน
อาทิตย์ก่อนเนี้ย จำกูได้ยัง
ใช่แจ๋วเปล่า
อะไร
ใช่แจ๋วเปล่า
เออใช่กูแจวเอง
ไอ้แจ๋วอะ
เออ
ไอ้เลื้อนอะ
เออ มึงจำกูได้ยัง
ทรงมันพองกว่านี้
กูกินข้าวแล้วไง กูเริ่มบำบัดตัวเองแล้วกูเลยอ้วนขึ้น มึงจำชื่อตัวเองได้เปล่า
ชื่อบื้อ
ฮะ
จำชื่อกูได้
มึงจำชื่อมึงได้มึงชื่ออะไร
ไอ้บื้อ
โอเคมึงจำชื่อได้ใช่ไหมชื่อบื้อ
เออ
โอเค ไปมึงนั่งดูดยาเลย ตอนนี้เราก็รู้ชื่อมันแล้วนะ บื้อ
อะไร
มึงจำกูได้แล้วใช่ไหม
เมื่อกี้มึงมาทำอะไรกู
กูไม่ได้ทำไรกูจะมานั่ง มาเซอร์ไพรส์มึง
เซอร์ไพรส์อะไร
ก็มาเที่ยวหามึงไงแล้วพวกเราไปไหนหมด
ไหนของอะมาเที่ยวหาทั้งที่ไม่มีของเหรอ
กูไม่ได้เอาของมา พวกเราไปไหนหมด พวกเราไปไหนหมด
ไปเอาเด็กกันหมดแล้ว
ฮะ
พวกมันไปเอาเด็กกันหมดแล้ว
ไปเอาเด็ก
เออ มานั่งนี่ก่อน
นั่งเลยไม่เอา เดี๋ยวกูจะกลับแล้ว
ตำรวจมา
ไม่มาหรอกเพื่อน มึงเชื่อกูดิ
ไอ้แจ๋วมานี่
เอาเลยเอาเลย
นั่งเป็นเพื่อนก่อน
เอาเลย
ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องระแวง มึงระแวงอะไรวะ
ตำรวจดิวะ
ไม่ต้องระแวง มึงพาไปหาพวกหน่อยได้เปล่า
เมื่อวานไปจับเด็กที่ไหนไม่รู้
เออเพื่อนเราชื่ออะไรบ้างวะ ตอนนี้กูหลอนๆกูจำไม่ค่อยได้ว่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เพื่อนเราชื่ออะไรบ้างวะ ไอ้บื้อ กูจำชื่อมึงได้มึงชื่อบื้อเมื่อกี้มึงบอกกู
คิดก่อน
เพื่อนเราชื่ออะไรบ้างวะ
ยุงเยอะว่ะ
เพื่อนเราชื่ออะไรบ้าง คุยไม่รู้เรื่องเลยนะ PPFC เพื่อนเราชื่ออะไรบ้างวะ
มีไอ้จ๊าบคนนึง
ไอ้จ๊าบด้วยอ่ะ
เออ
แล้วมันไปไหนละ
ไปจับเด็ก
ไปจับเด็กกันหมดเลยเหรอ
เออ
ไปกี่คน ไปกี่คน
4 คน
4 คน
มีใครบ้างวะจำไม่ได้ว่ะ มีจ๊าบ
ไอ้จ๊าบหนึ่ง คือตอนนี้ดูเหมือนมันลนๆมากเลยนะ
มานี่ก่อน
เอาเลย
ชื่ออะไรวะ แล้วก็ชื่อไอ้เตี้ยอีกคนนึง
ไอ้จ๊าบไอ้เตี้ย ใช่ไหม
เออ
แล้วก็ใครอีก
แรกดิ
คือตอนนี้ผมจะจับชื่อมันให้หมดเลยนะ มึงโดนไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
ฮะ
มึงโดนไปกี่ตัวแล้ว
6 ตัวเอง
6 ตัว มึงไม่ไปจับเด็กเหรอ
ไม่ไป
ไม่ไป
ยังมีเงินใช้อยู่เพื่อน แล้วมึงไม่ไปเหรอ
กูกลับบ้านก่อนนะ
กลับไวจังวะ
เดี๋ยวกูมาหาใหม่
มานี่ยังบอกชื่อเพื่อนยังไม่หมดเลย
เออไม่เป็นไรรอบหน้าค่อยมา
มานี่ก่อน โอ้มาทั้งที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือตอนนี้มันก็เริ่มจะเชื่อผมสนิทแล้วนะ เพราะผมเป็นเพื่อนในกลุ่มมันนะ PFC กูไปก่อนนะ
เออ นั่นโชคดี ระวังตำรวจด้วย
เออ กูไม่กลัว
ช่วงนี้ตำรวจเยอะชิบหาย
ช่วงนี้ตำรวจเยอะใช่ไหม
อ่า
เพื่อนเราโดนไปกี่คนแล้ววะ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
คือมันก็ไม่รู้นะ
ไอ้พวกเหี้ยมันหลอนยาไปจับเด็ก
กูไปก่อนนะ
เออ เดินทางปลอดภัย
โชคดี
โชคดีเพื่อน
เดี๋ยวเราค่อยมาตามจับมันทีหลังนะ คือเรารู้ตัวพวกมันแล้วนะพี่ FC ครับ เดี๋ยวยังไงเราค่อยมาตามจับตัวมันดีกว่า ไปครับพี่ FC ผมก็ได้รู้ตัวพวกมันแล้วนะครับ ว่ามีใครบ้าง ก็ตอนนี้มี บือ แล้วก็ ไอ ชื่อเตี้ยอีกคนนึง นะครับมันเพิ่งบอกสองคนปะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ มันเนี่ยมันเชื่อผมสนิทเลยนะ ว่าผมเนี่ยเป็นเพื่อนกับมัน นะพี่ FC คือเราก็ได้รู้ชื่อมันแล้วแหละ แล้วก็ตามตัวง่ายขึ้นหน่อย นะครับ ก็โอเคนะครับพี่ FC ครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ย ผมเนี่ยจะขอตัวนะ เดินทางออกจากที่นี่ก่อน นะครับ ก็ง่ายๆคือคนที่เหลือเนี่ยมันบอกว่า ไปซุ่มดู เด็กหรือว่าไปจับเด็ก นะ เห็นมันว่าอย่างนั้น เพราะว่ามันบอกว่าไม่มีตังค์ซื้อยา อะไรประมาณนี้แหละ พี่ FC แต่มันบอกตังค์มันยังเหลือ มันเลยไม่ได้ไป มันเลยนั่งดูดยา แล้วมันบอกว่ามันดูดไปเนี่ย6ตัวละ PFC ครับ ก็โอเคครับ PFC สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะขอตัว เดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้แนวนี้ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมนะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ย มีกำลังใจในการถ่ายคลิปนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับพอแล้วผมลงคลิปอะไรเนี่ยพี่ FC เนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม นั่นเองนะครับ จะได้ไม่ต้องไปดูคลิปเก่าๆนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับไว้สวัสดีครับ